ดูเจ้าแต้มกับแม่นะครับนอนลงมากินมะม่วง นี่แม่ของเขา มีกระรอกแดงตัวหนึ่งนะครับเนาะกำลังลงมา เอาเจ้าแต้มตกใจไปแล้ว <laughs> เอาแม่เจ้าแต้มก็ไปแล้วนะครับโน่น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  ดูน้องเจ้าแต้ม ดู มันเป็นน้อง น้องเจ้าแต้มเนาะ เจ้าแต้มก็ไปแล้ว ผมก็เพิ่งเคยเห็นกระรอกกินเมล็ดยานางนะครับเนาะ ดูน้องเจ้าแต้มเลย กินเมล็ดยานาง ปกติก็จะมี นกประหลอดนะครับเนาะ เที่ยวมากินเมล็ดยานางเนาะ เจ้าแต้มก็ชอบใบมะขามอ่อนนะครับ น้องก็จะเที่ยวมากิน เมล็ดยานาง กินทุกอย่างจริงๆนะครับน้องน้องเจ้าแต้มเนี่ย กระรอกแดงตัวนี้ก็ ไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับเนาะ แต่สีเขาสวยงามมากเนาะ สีเขาสวยงามน่ารักจริงๆนะครับเนาะ เจ้าแต้ม กับแม่ก็ไปแล้ว น้องเขาก็กินเมล็ดยานางอยู่ข้างบนเนาะ กระรอกก็มาใหม่เรื่อยๆนะครับเนาะ มาใหม่ก็ยังไม่คุ้นชินกับคนเนาะ ดูน้องกระแตมเลย ดูเขาจะกินเมล็ดยานาง ตรงพวงเม็ดยานางก็จะมีทั้งหมดเนาะนะครับเนาะ ดูดูเขาจะกิน ไปแล้วกระรอกแดงตัวนั้นเนาะ วิ่งขึ้นข้างบนไปแล้ว ดูน้องจะแต้ม กระรอกอะไรก็ไม่รู้กินเมล็ดยานาง ไปนี่แล้วเนี่ยกระรอกแดงตัวนี้ ขึ้นต้นกามปู น้องกระแตม นะ เป็นกระรอก ที่ซุกซนนะครับเนาะ ดูเขากินเมล็ดยานา <laughs> นั่งกินนั่งแทะครับ เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับเนาะ กระโดดมานี่แล้ว <laughs> ดื้อแล้วก็ซนมากนะครับเนาะกระรอก ลงมาแล้ว พอกระรอกตัวอื่นไปหมดนะแล้วเขาก็ลงมากินมะม่วง ครอบครัวของ เจ้าแต้มนี่น่ารักมากนะครับ กินสบายแล้วทีนี้ไม่มีใครแย่งนะ ก็คงจะกินนานนะครับน้องเจ้าแต้มเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ